อิงโกะค่ะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ เวลามีงานโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็จะชอบร่วมกิจกรรมอย่างเช่นพวกแบบงานกีฬาสีโรงเรียน งานเต้นวันคริสต์มาสอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะบอกแม่ว่าแบบเออหนูหนูขอเต้นนะ หนูขอเป็น leader นะอะไรเงี้ยค่ะ หนูเริ่มเรียนร้องเพลงตอนปสองค่ะ แล้วก็เรียนเรียนเรียนหยุดหยุดมาตลอดค่ะ จนถึงแบบก่อนที่จะมาเข้าค่าย มีแข่งหลายหลายเวทีค่ะ ก็พอรู้ตัวว่าถ้ามาสายประกวดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือต้องประกวดต่อไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้แบบไปถึงที่เราตั้งใจไว้ แล้วก็เลยเหมือนแบบอยากท้าทายความสามารถตัวเองดูบ้าง ก็เลยตัดสินใจลองส่งไปค่ะ ก่อนหน้านี้หนูแบบหนูเคยส่งส่งไปหลายที่มากแต่ว่าแบบไม่ไม่ไม่ได้ไม่ผ่านอะไรเงี้ยค่ะ มันพอพอได้ที่วงนี้หนูก็เลยเหมือนแบบอุ๊ยสักทีได้สักทีอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบดีใจมาก ตอนที่หนูออกมา คือหนูก็ชอบแบบนี้อยู่ค่ะ แต่ว่าเหมือนเหมือนแค่ณที่ตรงนั้นมันอาจจะไม่ไม่เข้ากับหนูไม่แบบหนูอาจจะไม่ได้เหมาะที่จะอยู่ตรงนั้นต่อแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าความรู้สึกคือหนูก็ยังอยากทำแบบนี้ต่อ เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นความฝันตั้งแต่เด็กด้วยค่ะ แล้วก็เหมือนแบบเรามาขนาดนี้แล้วเราเราแบบเออเราก็ไม่อยากจะหยุดความฝันของตัวเองไว้แค่นี้ค่ะ พอออกจากวงมาแล้วหนูก็เหมือนเป็นเด็กธรรมดาคนนึงอะค่ะ ที่แบบเออไม่รู้จะแบบไปอยู่ที่ไหน นอกจากแบบทำในสิ่งที่ตัวเองชอบต่อไป โดยที่แบบยังไม่มีเป้าหมายอะไรต่อ
เรามีมาละสองอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นก็จะมีการ
อืม
scout ก็ตอนนั้นในความรู้สึกที่ว่าตอนแรกเราเริ่มต้นจากการทำเกิร์ลกรุ๊ปอย่างเดียวแต่ว่า
เกิร์ลกรุ๊ปก่อนใช่
พอเราทำปุ๊บเราเริ่มเจอเด็กหลายคนที่น่าสนใจเหมือนกันเนาะ
อืม มุกก็มาเจออิงโกะใน Instagram เหมือนกัน ก็พอเจอแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องคนนี้น่าสนใจอะไรเงี้ยน้องน้องร้องเพลงเพราะแล้วตัวน้องมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่อีกสองคนที่เราเคยวางไว้แล้วว่าจะอยู่ในกลุ่มนี้ไม่มี
อืม
คืออย่างถ้าเรามองพิมมาเราจะรู้ว่าเป็นสาวเท่สาว cool ของมาเบลก็จะเป็นแบบผู้หญิงเซ็กซี่อะเนาะเป็นผู้หญิงแบบเซ็กซี่ส่วนอิงโกะเนี่ยเหมือนเขามาเติมในส่วนที่อีกสองคนไม่มีแล้วมันในความรู้สึกตอนนั้นคือเขาน่าจะทำให้กลุ่มเนี้ยมันสมบูรณ์ได้
อืมอืม อืมอืม
มุกก็ทำเหมือนเดิมก็คือ direct message ไปว่าแบบโอเคพี่มุกนะคะอะไรเงี้ยติดต่อมาจำได้ว่าน้องตอบเร็วมาก
อืม <laughs>
ตอนนั้นหนูหนูนั่งอยู่อย่างนี้ค่ะแล้วแล้วหนูก็บอกแม่แม่มีมีพี่เขาแบบติดต่อมาแล้วตอนนั้นคือแม่แม่หนูก็แบบ พร้อมไปทุกที่ค่ะ
ที่ฉันเคยเป็นเงา ในแววตา ได้เห็น ก็ได้แต่เรียนรู้ว่า
ถ้าในเมื่อโอกาสมันมาแล้วแล้วเราเราก็ยังแบบอยากทำอยู่แล้วก็
ฉันเหลือเวลา ไม่มากเท่าไร
ไม่ควรจะทิ้งโอกาสเพราะว่าโอกาสแบบเนี้ยมันไม่ได้มาง่ายๆมัน มันไม่ได้แบบไปหาทุกคน
อิงโกะเข้ามาปุ๊บ มันด้วยความที่เรามีเรามีภาพของสองคนอย่างพิมมากับมาเบลเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วมันก็เห็นภาพที่แบบ character มันชัดเจนมากอะไรเงี้ยการที่จะหาอีกชิ้นส่วนหนึ่งของของภาพจิ๊กซอว์เนี่ยมาเติมมันเลยแบบเราต้องคิดแบบพอสมควรเลยอย่างเงี้ยอิงโกะก็จะมีจังหวะที่เรา
อืม อืม ใช่
เราแบบขอขอขอใช้เวลากับมันก่อนอะไรเงี้ย
โอ้นานอยู่เหมือนกันเนาะตอนนั้น
ประมาณเกือบเดือนมั้งที่อิงโกะก็จะแบบเฮ้ย
หายไป
คงตุ้มต่อมไปเลยอะว่าแบบเฮ้ยพี่เขาจะเอาจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเรารู้สึกว่าอย่างที่พี่มุกบอกว่าพอสามคนมาอยู่ด้วยกันแล้วมันมันเห็นภาพว่ามันน่าสนใจอิงโกะก็เลยเป็นเป็นจิ๊กซอว์อีกตัวหนึ่งที่มันทำให้ภาพนี้มันสมบูรณ์ที่สุด
โอ้ ใช่ค่ะ
วันแรกที่หนูเจอหน้าพี่หนูรู้สึกแบบหนูจะเข้ากับพวกพี่เขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะแบบอย่างพี่มินเขาก็สวยสวยมากพี่พิมพ์ก็แบบเท่มากแล้วแบบแล้วหนูก็แบบหันไปมองกระจกแล้วก็หนูก็นั่งดูตัวเองว่า เป็นใคร แล้วแบบพี่เขาเรียกมาแล้ว แล้วเราดีเท่าพี่เขาไหม เราจะแบบ พัฒนาตัวเองได้เร็วได้เร็วให้ทันเท่าพวกพี่เขาไหม เพราะว่าแบบตัวเองก็มาทีหลังด้วยค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่า ความสามารถที่หนูมีมันมันไม่ได้ มันไม่ได้เพียงพอที่แบบโอ้หนูจะไปแบบดีว่าอ้าปาก แบบแข่งเสียงกับใครขนาดนั้นค่ะ หนูเข้าไปเจอหน้าทุกคนในค่ายครั้งแรกใช่ไหมคะ แล้วก็ครั้งต่อไปหนูก็โชว์เคสหนูจำค่ะวันที่โชว์ได้ค่ะหนูเดินเข้าไปแล้วก็พี่พิมพ์มาก็เรียกหนูเข้าไปอีกห้องนึงว่าแบบ ให้มาซ้อมกันแต่ว่ามีแค่สองคนนะแล้วหนูก็ยังจำท่าไม่ค่อยได้ ร้องก็ยังร้องไม่ค่อยได้แล้วแบบมันมีท่อนแรปอะค่ะโชว์แรกก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะมันเราแต่แบบพอมีพี่มินเข้ามามันก็เหมือนแบบช่วยมาช่วยแบบเติมท่อนที่หนูร้องไม่ได้
ตอนที่อิงโกะเข้ามารู้สึกว่าน้องเด็กมากเลยค่ะ แล้วก็หนูกับพิมมาก็จะอายุเท่ากันใช่ไหมคะ แล้วแบบน้องก็มาเป็นแบบมักเน่ของวง ตอนนั้นยังไม่ค่อยสนิทกันค่ะ
ช่วงแรกยังไม่ค่อยได้คุยอะไรมากค่ะเหมือนแบบ ช่วงแรกหนู หนูเป็นคนแบบเข้าหาคนไม่ค่อยเก่งค่ะ
Hey, what's up, everybody? This is
Tropotão.
ไม่อยากให้มีแฟนอะไม่งั้นฉันคงแย่ช่วยอยู่ให้ฉันมองไปตลอด like this.
งานแรกเนาะก็คืองานพี่งานเจ้าชายกบ
อืมงั้นเจ้าชายกบ ของพี่จีบค่ะ
ใช่
ที่ลีโด
เพราะว่านั่นเป็นครั้งแรกที่น้องได้ perform กันจริงๆบนเวทีแบบแบบมีคนดูอะไรเงี้ยครับก่อนหน้านั้นเรามีเวิร์กช็อปแล้วก็มี
ใช่
showcase ทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมันก็จะมีความไม่เอออังนิดนึงอะเนาะเออยังไม่แน่ใจด้วยไม่มั่นใจในตัวสามคนว่ามันจะไปด้วยกันยังไงอะไรเงี้ย
อืม ใช่ ใช่ เราว่าแก๊งเนี้ยเป็นแก๊งที่รักคนดูหมายถึงว่า
อืม
เวลาเขา perform ให้เราดูอ่ะเขาจะก็เราก็จะรู้สึกว่าทำไมมันยังไม่ลงตัวอะไรเงี้ย
พอเขาเจอคนดูจริงๆเราเห็นได้ว่าเออเขาก็กัดฟันสู้
อืม
ถึงแม้ว่าโอเคมันอาจจะยังแบบมาเจอกันไม่ได้นานเท่าไหร่ยัง่ไม่ค่อยเข้าหากันแต่ว่ามันเห็นเคมีอะไรบางอย่างที่เออมันกัดฟันสู้แล้วผมว่ามันเป็นงานนั้นเป็นน่าจะเป็นงานที่ทำให้ทุกสามคนน่ะคุยกันเยอะขึ้น
ใช อืมสนิทกันมากขึ้นใช่
ทำงานกันมากขึ้นแล้วก็เริ่มหลังจากนั้นเริ่มเริ่มเห็นแล้วว่าเออเป็นสามคนที่เริ่มเริ่มคุยกันแล้วเออ work ทำงานด้วยกันแล้ว work
อืม
ตอนนั้นพวกหนูยังไม่ได้สนิทกันเท่าตอนนี้ค่ะหมายถึงว่าสามคนมันยังไม่ได้แบบ merge กันเท่าตอนนี้แต่ถามว่าสนุกไหมสนุกมากค่ะแบบท้าทายมากเพราะว่าในงานเจ้าชายกบเรามีเวลาซ้อมแบบประมาณแค่สอง week week สอง week อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนั้นน้องก็เพิ่งแบบเข้ามาด้วยอิงโกะเพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะก็แบบต้องปรับต้องแบบต้องคุยต้องจูนกันค่อนข้างเยอะแบบเป็นอาทิตย์ที่แบบค่อนข้างที่จะวุ่นแต่ก็ถือว่าแบบทำออกมาได้แบบไม่ได้แย่กว่าที่คิดเพราะว่าอะไรอะไรก็ใหม่ไปหมดเลยแล้วก็แบบตื่นเต้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นหนูแบบโอ้เพิ่งจะเข้ามาแล้วก็มีงานแล้วเหรอแต่ว่าตอนนั้นหนูหนูดีใจมากค่ะเพราะว่าแบบหนูห่างหายจากแบบพวกนี้ไปก็มาสักพักแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ทุกคนไม่รู้จักพวกหนูเลยค่ะ แล้วก็หนูดีใจมากที่แบบถึงเขาจะเป็นแฟนคลับวงมีหรือว่าแฟนคลับพี่ๆคนอื่น แต่เขาก็ยังแบบมาดูโชว์เรามาตบมือมากรี๊ดให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้มันมันเป็นแบบที่หนูคิดถึงเลยค่ะชอบการที่แบบเราได้ร้องได้เต้นได้ได้โชว์อะไรให้ให้แบบให้คนอื่นดูแล้วเขาก็แบบมี react ที่สนุกไปกับเราค่ะ
บอกมันเลยว่ารัก รักไม่รักก็เท่านี้ เธอบอกว่าไม่พร้อม แล้วเธอรักใคร ที่บอกว่าคิดถึงทุกครั้งเธอพูดไปอย่างนั้นไม่ได้ตั้งใจบอกให้ชัดได้ไหมฉันจะได้เลิกรอเธอสักที ฉันจะได้เลิกรอเธอสักที
มันเหมือนได้รับพลังอะไรมาไม่รู้ค่ะจากแบบคนดูอะค่ะอีกไม่นานแล้วเหมือนแบบเราก็ต้องแบบ เป็นรูปเป็นร่างแล้วต้องจริงจังแล้วค่ะ ต้องแบบ พุชตัวเองขึ้นแบบทำให้ตัวเอง เก่งขึ้นพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านอะไรเงี้ยค่ะ ให้มันพร้อมที่จะ ออกมาเป็น PiXXiE ค่ะ